บ้านเพื่อน หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีได้ทำงาน ผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านของตัวเองเลยล่ะครับ เพราะมัวแต่หาทำงานหาเงินอย่างเดียว อยากใช้หนี้คืนให้พ่อแม่เร็วๆ ที่เอาเงินของพวกท่านมาเรียนหนังสือตั้งหลายแสนบาท พ่อแม่ก็เข้าใจ แถมยังอวยพรให้ผมโชคดีในการทำงานหาเงิน เก็บเงินให้เก่งๆ เงินเท่านั้นที่จะทำให้ทุกอย่างประสบผลสำเร็จ อยากได้บ้าน อยากได้รถ ถ้าไม่มีเงิน รับรองได้ว่าคุณไม่มีทางที่จะได้เข้าใกล้แน่นอน มันก็เลยทำให้ผมต้องเร่งหาเงิน จะได้ไม่ต้องไปลำบากอะไรพ่อแม่อีก ผมก็ฝากกลับให้พ่อแม่ใช้อยู่ทุกเดือนครับ แม้จะไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น พ่อแม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแหละ เดี๋ยวต่อไปถ้าเงินเดือนสูงขึ้น ก็คงจะเหลือเงินเยอะมากกว่าเดิมเอง ผมมีเพื่อนหลายคนเหมือนกันครับ แต่ที่สนิทที่สุดก็คือเจ้าเอก บ้านของมันอยู่จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งบ้านเกิดของผมนั้นอยู่สารคาม วันหยุดยาวช่วงนั้น มันก็เลยชวนผมไปเที่ยวที่บ้าน นั่งรถไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว หลังจากที่ผมแวะนอนบ้านของตัวเอง2 คืน กินกับข้าวฝีมือของพ่อแม่ให้หายคิดถึงแล้ว ก็เลยขออนุญาตพ่อกับแม่ไปหาเพื่อนที่บ้าน ผมก็เลยไปขึ้นรถที่บขส.ตามสายที่เพื่อนได้บอกมา เจ้าเอกมันก็มารอรับที่สถานีขนส่งของจังหวัด เพราะกลัวจะมาไม่ถูก บ้านของเจ้าเอกนั้นมันจะเป็นบ้านโคกครับ ดังนั้นจึงมีพืชไร่เยอะมากๆ อาจจะมีบางพื้นที่บ้างที่ปลูกข้าวเหมือนกันกับบ้านของผม ไม่นาน ผมก็ไปถึงบ้านของเจ้าเอก ซึ่งมันเป็นบ้านไม้2 ชั้น ชั้นบนเป็นไม้ ชั้นล่างเป็นปูน ที่ไม่ได้ใหญ่หรือว่าใหม่อะไรมากมาย เจ้าเอกก็แนะนำให้ผมรู้จักแม่และก็ยายของมัน ยายของมันอายุ70 กว่าปี ร่างกายไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่นัก ได้ยินแต่เสียงไอกระสอบกระแสเป็นระยะระยะ เพื่อนมันบอกว่าจะไปสนใจเลย แกเป็นแบบนี้นานแล้วล่ะ ไม้ใกล้ฝั่งนะ แค่รอวันตายเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ กับคนแก่บ้านผมเมื่อก่อนก็เคยมี เพียงแต่ว่าตอนนี้ปู่ย่าตายายของผมนั้น ได้พากันล้มหายตายจากไปหมดแล้วนั่นเอง ตอนที่ผมไปถึงบ้านของเจ้าเอกนั้น มันช่วงบ่ายๆแล้วครับ มันก็เลยพาไปทอดแหที่หนองน้ำบนทุ่งนาของตัวเอง ได้ปลามาต้มกินอร่อยอร่อยมากมาย บางตัวก็เอาไปอบเกลือเผากับส้มตำกินแล้วอร่อยจะบอกใคร หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย เจ้าเอกมันก็ไปซื้อเบียร์มานั่งกินกันต่อ จนเกือบ4 ทุ่ม พวกผมยังได้พากันมุดเข้ามุ้งนอนอยู่พื้นบ้านหน้าโทรทัศน์ ก่อนที่จะหลับไปอย่างรวดเร็วตามประสา แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเราได้ยินเสียงหมาของเพื่อน มันส่งเสียงเห่าหอนขึ้นมาอย่างดัง หมาของเพื่อนนั้น มันเล่นวิ่งไล่เห่าหอนมาตั้งแต่ทางหน้าบ้านไล่มาหลังบ้านใครจะไม่ตกใจแล้วครับ ผมพยายามจะปลุกเจ้าเอกมาถามว่า หมาของเองเป็นอะไรวะมันเห่าอะไรขนาดนั้น แต่เพื่อนมันกลับนอนหลับสนิทแทบไม่รู้เรื่องราวอะไร ผมจึงได้แต่ทนนอนฟังเสียงหมาเห่าไปแบบนั้น ใจลุกขึ้นไปดูก็ไม่กล้าเพราะมันไม่ใช่บ้านของตัวเอง พอหลับตาลง มันกลับมีอะไรบางอย่างวูบผ่านสายตาที่หลับอยู่ จนต้องลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้ง คราวนี้ผมกลับเห็นเป็นคนยืนอยู่ ด้วยความที่มันมืดมองไม่เห็นว่าเป็นใคร ก็เลยได้แต่นอนดูอยู่แบบนั้น คนคนนั้นค่อยๆโน้มหัวลงมา เหมือนจะมาส่องดูว่าใครมานอนอยู่ที่นี่ จนได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเขาคนนั้น กำลังหัวเราะออกมา มันเป็นเสียงแก่ๆ จนได้แต่คิดว่า หรือจะเป็นยายของเจ้าเอกหรือเปล่านะที่มาส่องดูแบบนี้ ในระหว่างที่ผมกำลังคิดอยู่นั้น มันก็มีเสียงของเจ้าเอกพูดขึ้นมา ยายไม่ยืนส่องอะไรตรงนี้ตกใจหมดเลยนึกว่าใคร ก่อนที่แสงไฟในบ้านจะถูกเปิดสว่างขึ้นมา เพราะแม่ของเจ้าเอกนั้นเป็นคนเปิด แม่ก็รีบพูดถามขึ้นว่า แม่ไม่ยืนทำอะไรตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวหลานๆเขาก็พากันกลัวหมดหรอก ยายของเจ้าเอกไม่ได้พูดอะไร แกทำหน้างงๆหันมายิ้มให้กับผม แล้วแม่ของมัน ก็พาแม่แก่ๆเดินเข้าไปในห้องที่อยู่ใกล้ๆผมกับเจ้าเอกก็ได้แต่มองหน้ากัน เพื่อนมันบอกว่าเมื่อก่อนยายไม่เห็นจะเป็นแบบนี้นี่ มันเองก็ไม่ได้กลับมาบ้านหลายปีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้อะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายายของเพื่อนไม่ยื่นส่องดูพวกผมทำไมแบบนั้น แถมยังมีเสียงหัวเราะออกมาเหมือนพอใจอะไรอีก หลังจากนั้นเจ้าเอกมันก็ล้มตัวลงนอนหลับไป ผมก็เลยต้องล้มตัวลงนอนเตรียมจะหลับตาม จนหลับไปอีกรอบตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่จิตใจของผมมันเกิดการระแวงขึ้นมา ก็เลยทำให้ผมรู้สึกตัวขึ้นมาบ่อยๆแล้วทุกครั้งที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมานั้น ผมกลับรู้สึกเหมือนกับว่า มีใครมายืนอยู่ข้างๆมุ้ง พอลืมตาขึ้นไปดู ก็เห็นเป็นเงาคนมายืนอยู่ข้างมุ้งจริงๆแถมยังได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ตลอด เหมือนกับเสียงยายของโจเอกที่ได้หัวเราะในตอนนั้น แต่ดีที่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก จนกระทั่งตอนเช้าตื่นขึ้นมา เจ้าเอกมันก็พาผมไปหาซื้อเนื้อวัวมาทำซอยจุกินกันอร่อยจะบอกใคร แม่ของเจ้าเอกนี่ยิ่งกินอย่างอร่อยมากๆลาบเลือดแดงๆนี่แม่แกใช้ช้อนซดตักกินอย่างกับซดน้ำแกง เห็นแล้วผมจะอ้วกตาม ขนาดว่าผมเป็นคนที่กินอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ยังถึงกับต้องอ้าปากค้างยอมแพ้ เจ้าเอกมันก็ตกใจตะลึงไม่ใช่น้อย ที่แม่ของมันกินแบบจัดเต็มสักขนาดนั้น ส่วนยายของมันนั้นช่วงกลางวันจะนอนอย่างเดียว แทบไม่กินอะไรด้วยซ้ำ ขนาดว่าลูกหลานพากันกินซอยจุเนื้ออย่างนุ่มอร่อยกลับไม่สนใจ แต่ที่เมื่อคืนแกมายืนหัวเราะอยู่นอกมุ้งทั้งคืนนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแกต้องมาทำแบบนั้น เจ้าเอกหลานรักก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนมันบอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่มีอะไร หลังจากที่กินซอยจุกับเหล้าขาวจนอิ่มแน่นท้องแล้ว ผมก็เดินเข้ามาในบ้าน กะว่าจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดสักหน่อย แต่กลับเห็นห้องห้องหนึ่งในบ้านของเพื่อนนั้น ถูกเปิดประตูทิ้งเอาไว้ ซึ่งข้างในห้องนั้น มันจะมีพวกเทวรูปอะไรต่างๆมากมาย จนผมต้องยืนมองดูด้วยความตะลึงตาค้าง ห้องนี้มันน้องๆพวกหัวผีเลยนี่วะ เจ้าเอกไม่เห็นผมยืนตัวแข็งทื่อมองดูห้องไม่ไหวติง ก็เลยเดินเข้ามาสะกิดถามว่าดูอะไรวะ ผมก็ได้แต่ชี้เข้าไปในห้องนั้น เพื่อนมันกลับหัวเราะออกมาก่อนที่จะบอกว่า ห้องนี้เมื่อก่อนพ่อของข้าเคยทำเอาไว้นะ แกเป็นคนแถบถิ่นติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็เลยมีอะไรแบบนี้เต็มห้องไปหมด ไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกไม่มีอะไร ข้าเองก็ไม่เคยสนใจมันด้วยซ้ำเมื่อเพื่อนบอกมาแบบนั้น ผมก็เลยเดินเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำแต่ก็เห็นแม่ของเพื่อนถืออะไรบางอย่างไปในจานสีแดงๆเดินเข้าไปในห้องนั้น มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าบ้านหลังนี้ มันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างวุ้ย เนี่ยจะยายของเพื่อนที่ตื่นลุกขึ้นมาส่องดูที่นอกมุ้งทั้งคืน กลางวันก็เอาแต่นอนอย่างเดียวแทบจะไม่กินข้าวด้วยซ้ำส่วนแม่ของเพื่อนกลับกินลาบเลือดใช้ซ้อนสดยังกับปอบกินก็มีปานเพราะอะไรมันจะไม่ตกใจหรอกครับ แต่คิดว่าอย่างน้อยๆ ผมก็มีพระป้องกันตัวอยู่แล้วคงไม่มีอะไรมาทำอันตรายได้หรอก ขอให้พระผมมาห้อยติดตัวตั้งแต่เด็กๆแม้แต่ตกน้ำผมก็เคยตกมาแล้ว แต่อยู่ๆก็มีมือคนมาดึงขึ้นมาจากน้ำ ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีใครเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีใครเห็นผมตกน้ำเลยสักคนเดียว เลยคิดว่าเป็นหลวงปู่ที่ห้อยอยู่ในคอช่วยแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นใครมาช่วยนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกครับ มันอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวมาช่วยก็ได้ วันนั้นพวกผมไม่ได้มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหน มันก็เลยทำให้ผมได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่า แม่ของเจ้าเอกนั้น แกมักจะมองผมแปลกๆจะบอกว่ามองแบบพิศวาสก็ไม่น่าจะใช่ ถ้าผมตาไม่ฝาด แกมีแลบลิ้นเลียปากออกมาด้วย มันก็ทำให้ผมนึกกับสะดุ้งเลยล่ะครับมันคืออะไรกันแน่แบบนี้ ช่วงบ่าย ผมขี้เกียจอยู่บ้านเฉยๆ แถมยังรู้สึกไม่ดี ก็เลยชวนเจ้าเอกออกไปหาทอดแหที่หนองน้ำทุ่งนาดีกว่า ซึ่งก็ได้ปลาช่อนมาเผากินตั้งหลายตัวอร่อยอีกแล้วครับคืนนั้น พรุ่งนี้พวกผมก็จะพากันกลับไปทำงานต่อแล้ว เย็นนั้น หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย ผมก็ออกไปเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านของเพื่อนไปเรื่อย โจเอกมันไม่ได้มาเดินด้วย มันบอกว่าขี้เกียจขอนอนดูโทรทัศน์อยู่บ้านแล้วกัน ผมก็เดินไป จนกระทั่งไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ที่มีคุณลุงพากันนั่งดื่มเหล้าสาโทกันอยู่ 3-4 คน พอได้เห็นหน้าของผม ลุงคนหนึ่งแกก็ถามขึ้นมา เป็นเพื่อนของเจ้าเอกมันเหรอ กล้าไปนอนที่บ้านหลังนั้นได้ยังไง ไม่รู้หรือไงว่าแม่ของมันเป็นปอบ ได้ยินแบบนั้นผมก็ถึงกับสะดุ้งเลยแล้วครับ ห้องที่มีเทวรูปต่างๆเมื่อกลางวัน ลอยเข้ามาในหัวสมองทันที หรือว่าคนที่ผมได้เห็นยืนอยู่ข้างมุ้งเมื่อคืน จะเป็นแม่ของโจเอก แถมยังเห็นแกเลียลิ้มฝีปากอยู่เลย หุ่นของผมมันก็ยิ่งจ้ำม่ำน่ากินอยู่ ผมรีบถามออกไป จริงเหรอครับเมื่อคืนผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันกับบ้านหลังนั้น ใครมายืนหัวเราะอยู่ข้างมุ้งทั้งคืนก็ไม่รู้ ลุงคนหนึ่งที่มีลูกประคำอยู่ในคอ แกก็เลยยื่นอะไรบางอย่างมาให้ผม ก่อนที่จะบอกว่า เอ็งเอาอันนี้ไปไว้ใต้หมอน รับรองได้ว่าคืนนี้ได้เห็นอะไรดีๆแน่นอน ผมรีบหยิบมา มันเป็นเหมือนผ้ายันอะไรสักอย่าง ผมมารับมาคิดว่าไม่ลองก็ไม่รู้ ลุงคนนั้นแกก็บอกอีกว่า พ่อของเจ้าเอกนั้นเขาเป็นพวกเล่นของ พอตายไป แม่ของมันก็เลยได้เป็นผู้สืบทอด แต่กลับทำผิดกฎข้อห้ามต่างๆของเขา ก็เลยได้กลายเป็นผีปอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ผมเองก็เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาเหมือนกัน ว่าคนที่จะกลายเป็นผีปอบนั้น มันเป็นเพราะเขารักษาของไม่ได้ พอได้รู้อะไรเป็นอะไร ผมก็เลยเดินกลับบ้านของเพื่อน และพอได้มาเห็นบ้านเพื่อนในเวลานี้ มันกลับทำให้ผมแปลกใจรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผม ได้รู้ว่าในบ้านหลังนี้มันมีอะไรลอยอยู่หรือเปล่า ผมเดินเข้าไปในบ้าน เจ้าเอกมันก็นอนอยู่ในมุ้งแล้วในบ้านก็ปิดไฟมืดสนิท ผมก็เลยเดินเข้าไปมุดมุ้งนอนเหมือนกัน และไม่ลืม ที่จะเอาของที่ลุงคนนั้นให้มายัดไว้ใต้หมอน ก่อนที่จะหลับไปอย่างง่ายดายตามประสา แต่ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนอีกแล้ว มันเล่นวิ่งเห่าหอนรอบบ้านใครจะไม่ตื่นแล้วครับ และผมก็มีความรู้สึกเดิม คือมีความกดดันแปลกๆอยู่ข้างมุ้ง เลยค่อยๆลืมตาขึ้นไปดู และก็ได้เห็นว่ามีคนมายืนอยู่ข้างมุ้งจริงๆผมไม่กล้าที่จะขยับตัว กลัวว่าคนนอกมุ้งนั้นจะรู้ตัวว่าผมได้ตื่นอยู่ อยากจะรู้เหมือนกันว่า เขาต้องการอะไรถึงได้มายืนอยู่แบบนี้ คนคนนั้นค่อยๆเปิดมุ้งมุดเข้ามา ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นยายของเจ้าเอกเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า แต่พอได้เห็นใบหน้าชัดๆกับทรงผมที่ค่อนข้างกระเซาะกระเซิง เฮ้ย นี่มันแม่ของเจ้าเอกนี่นะ แกมายืนอยู่ข้างตัวของผมในมุ้ง ใบหน้าก็เหมือนคนดีใจโลดเต้น ปากก็เสยยิ้มออกมา น้ำลายหยดอย่างกับคนเป็นหมาวอก็มีปาน ตอนนั้นผมถึงกับตัวสั่นไปหมดเลยแล้วครับ เกิดมายังไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้สักครั้ง แม่ของเจ้าเอก ค่อยๆยื่นมือมาจับที่ตัวของผม แต่ทันใดนั้นเอง แกกับกรีดร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดทรมานเหมือนจะร้อน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะหลวงปู่ที่ผมให้อยู่ในคอหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นผ้ายันที่ลุงคนนั้นเอาให้มาไว้ใต้หมอน สีหน้าแม่ของเจ้าเอกในตอนนี้เหมือนจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่สามารถจับต้องตัวของผมได้ ส่วนเจ้าเอกนั้น มันกำลังแน่นิ่งยังกับคนกินยานอนหลับก็มีปาน ขนาดแม่ของมันร้องกรีดดังสักขนาดนี้ยังไม่ได้ยินอีก แม่ของเจ้าเอกอย่างพยายามที่จะยื่นมือมาจับตัวของผม แต่มันก็เหมือนเดิม คือแกต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานทุกที ใบหน้าของแกในตอนนี้โกรธจัด จนเส้นเลือดแดงปูดโปนขึ้นมาอย่างน่ากลัว ดูยังไงแกก็ไม่น่าจะใช่คนแน่นอน จนคิดว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นไม่ได้นอนแน่ ผมก็เลยตัดสินใจเอาผ้าเย็นที่ลุงคนนั้นให้มา ยัดใส่ตรงเสื้อแม่ของเพื่อน คราวนี้แกกลับยิ่งร้องเสียงดังทุรนทุรายใหญ่ เลยวิ่งออกจากมุ้งเข้าไปในห้องเทวรูปต่างๆนั่นในทันที เจ้าเอกมันถึงได้ค่อยๆงัวเงียตื่นขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้เสียงใครร้อง ผมในตอนนั้นแม้จะอยู่ในอาการตัวสั่นก็ตามเถอะ แต่ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็เลยบอกเจ้าเอกมันไปว่า แม่ของเองน่ะสิแกจะมากินข้า เจ้าเอกมันก็ตกใจไม่ใช่น้อยที่ผมบอกไปแบบนั้น มันยังทำหน้าไม่เชื่ออีก ผมก็เลยเดินไปเปิดไฟในบ้านให้มันสว่างขึ้นมา แล้วก็บอกให้มัน ไปดูแม่ของเองในห้องเทวรูปนั่นสิแกวิ่งไปในห้องนั้น ตอนนั้นผมก็ยังได้ยินเสียงแกร้องอยู่เลย พอเปิดไฟสว่างขึ้นมา ผมก็เห็นว่ามุ้งนั้นมันกับมีรอยมือเหมือนกับเลือดของคนติดอยู่ด้วย มันเป็นกลิ่นคาวๆเหม็นๆบอกไม่ถูก โจเอก มันรีบเดินไปเปิดห้องนั้นดูในทันที แล้วมันก็ลากผมเดินเข้าไปดูด้วยกัน เพราะมันเองก็กลัวเหมือนกัน แต่พอเปิดไฟสว่างในห้องขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่ามันกลับเป็นห้องที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร แม้แต่เทวรูปต่างๆก็เถอะ จนผมงงหนักมากว่า อ้าวตอนกลางวันก็เห็นอยู่นี่นะ หรือว่ามันจะคนละห้อง แต่ก็ไม่นี่นะ เพราะบ้านของมันมีห้องแค่3ห้องเท่านั้น แล้วแม่ของเพื่อนหายไปไหนกัน แกวิ่งเข้าไปในห้องนี้นี่นะ สักพักแม่ของเพื่อนก็เปิดประตูออกมา ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพากันเสียงดังทำไม ยายของมันก็เดินออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งสภาพของทั้งสองคนนั้นก็แทบไม่ต่างกัน ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ใบหน้าก็เหมือนกันอีกจนแทบจะแยกไม่ออก แต่ชุดที่ใส่อยู่นั้น กับคนที่ผมได้เห็นมันไม่ได้เหมือนกันคนละชุด มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า แล้วคนที่ผมได้เห็นเหมือนแม่ของเจ้าเอกกลับเป็นใคร ทำไมถึงได้มีหน้าตาเหมือนกันสักขนาดนี้ นั่นมันก็ยิ่งเป็นปริศนาที่คาใจผมมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่ผมเผชิญมาเมื่อกี้มันคืออะไร ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ ตอนนั้นมันประมาณตี 3เกือบตี 4แล้วล่ะครับ พวกผมไม่กล้าที่จะนอนต่อกันเลย ได้แต่นั่งคุยกันกับเพื่อนอยู่แบบนั้น พร้อมกับเล่าให้มันฟังว่าเมื่อคืน มีหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งกินเหล้าอยู่บ้านใกล้ๆบอกว่า แม่ของเองเป็นผีปอบ เจ้าเอกมันก็เลยบอกกับผมว่า แม่ของลุงคนนั้นนั่นแหละเป็นผีปอบ เพราะชาวบ้านพากันรู้ดี ว่าแม่ของแกเคยเป็นคนเล่นของมาก่อน มันก็ยิ่งทำให้ผมงงหนักยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นผีปอบกันแน่ แล้วสิ่งที่ผมได้เห็นเมื่อคืน มันเป็นใคร ก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้ตัวเองได้ แต่ในตอนเช้านั้นผมกลับได้ข่าวว่า แม่ของลุงที่เอาผ้ายันให้ผมนั้นกลับเสียชีวิตลง ผมก็ไม่ได้ไปหาตามสืบอะไรเองหรอกครับ ได้แต่พากันเดินทางกลับไปทำงานต่อ นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ ที่ผมได้เจออะไรแปลกๆที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด